จูเดปลาดาว
วันนี้ เรามาเที่ยวทะเลกัน และมัดก้านะครับ ก็ออกมาสำรวจ ที่ชายหาด ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วครับลูก สามทุ่มครึ่งได้แล้วมั้ง ใช่ไหมครับ โอ้ ที่หาดคนก็เยอะนะ ดูดิ แต่มันมืดอะบางคนก็มีไฟบางคนก็ไม่มีไฟมา
พ่อหาไม่เจอ ปูปลาไม่เจอ
หนูมันดูหาอะไรครับ
หาปูหาปลา
หาปูหาปลา คิดว่าจะเจออะไรบ้าง อ่ะ หนูลองบอกซิว่าเดินมาเจอตัวอะไรบ้าง
เจอมาเจอปลากระวัง
บอกเพื่อน ไหนปะการังแบบไหนครับ อย่าไปจับนะ แบบไหนครับมันเป็นยังไงครับปะการังอันนี้ แบบนี้มันคืออันนี้คือรอยมันเดินเนี่ย โอ้
นี่ก็ตัวนี้
คือตัวมันสีดำๆนี้ใช่ไหม แล้วนั่นคือรอยมันเดินมาจากทางโน้นใช่ไหม
เราไปหาจับกัน
ตอนกลางวันมันก็ มันยังไม่ได้เดินใช่ไหม
ใช่
แต่พอกลางคืนมันเดินเนี่ยเดินเป็นรอย
มาไปหากันต่อ
ไปหาอะไรครับ
หา ปู
อย่าลงไปทะเลลึกนะลูก
เราไม่เจออะไรเลย
วันนี้เราสำรวจ เราจะใช้เวลาในการสำรวจนานไหมครับ
ใหม่มา เราก็กลับบ้านไปนอน เพราะบ้านมันใกล้ดึกเลย เราไม่มา
นี่ไงตัวนี้ เนี่ยเนี่ยโอ้ย ตัวที่ว่าเนี่ย หน้าตาเป็นแบบนี้แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ไปดูเลย
แต่จริงๆเราอย่าไปทำร้ายเขาเนาะ มันเยอะมากเลยนะแล้วน้ำทะเลใสมาก
แต่เรา
หนูอยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวไหมครับ มัดก็อยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวไหมบอกเพื่อนๆสิ
อยาก
มาเที่ยวที่ไหน ที่นี่ที่ที่ หาดเจ้าหลาว ใช่ไหม จังหวัดจันทบุรี จริงๆเรามาแค่คืนเดียวนะเนี่ย เราขับรถมาตอนเช้าแล้วก็มาตอน มาถึงประมาณบ่ายสองแล้วเราก็เล่นน้ำทะเล
แต่ตอนเช้าเราพามาเล่น
ตอนเช้าก็มาเล่นอีกรอบหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็กลับบ้าน เออมันใกล้มาก ใกล้บ้านเราแล้วก็ทะเลสวยมาก
แล้วตอนเช้าเราก็จะมาหาปูหาปลาอีก
มาหาปูหาปลาใช่แล้วอาหารเย็นก็อร่อยไหม
เลย อ้าวเลย
อาหารเย็นเยอะมากเลยอ่ะมีบุฟเฟ่ ร้านบุฟเฟ่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทบุฟเฟ่ซีฟู้ดเยอะมากแต่ร้านที่เราไปกิน ชื่อร้านอะไรนะ ร้านตะตุ ถูกไหม ร้านตะตุเนาะ กับข้าวถูกมากแล้วก็อร่อยด้วย ได้เยอะมาก แถมยังเข้าโครงการ
แต่เราไปหาปูกันต่อ
เข้าโครงการคนละครึ่งด้วยนะ
เราไปหาปูกันต่อ
หาปูที่ไหนเล่า เห็นไหมบรรยากาศสวยไหมกลางคืน กลางคืนคนก็จะมาเดินเล่นนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดเนาะ ลูกค้าที่พักก็จะเยอะมาก
ตอนนั้นหนูเจอปูน้อยด้วย
ตอนกลางวันคือ คนเล่นน้ำทะเลเต็มเลย แต่ก็ไม่แออัด
แต่เราไม่ได้เตรียมชุดมาเลยเราไม่ได้เล่น
อันนี้อะไรเอ่ย
เปลือกหอย
เปลือกอะไร
เปลือกหอย
ไม่ไม่ใช่มันเหมือน ซากปลาหมึกหรือเปล่า เจออะไรบ้างครับ
เจอ
จะได้บอกเพื่อนๆถูก
จากปลาหมึกอะไรมากมาย
โอ้ย มันเหมือนมีคน
แต่เรายังหา ปูหอยเชลล์
เหมือนมีคนมาทำกับดักอะไรไว้ เหมือนมีใครมาทำกับดักอะไรไว้ครับ อันนี้น่าจะเป็นปราสาททรายที่
ปู
ที่นักท่องเที่ยวเขามาทำไว้ตอนทางหัวค่ำอยู่ โดนคลื่นซัดพังไปแล้ว มัดก้าก็มาสำรวจว่า มันเป็นกับดักที่เขาทำไว้ ตามจินตนาการของเขา เราก็เลยต้องมาเดินดูว่ามีสัตว์อะไรมาติดกับดักบ้าง จริงๆเราเดินกันมาตั้งแต่สามทุ่มแล้วนะ
ใช่ เพราะว่าเรามาหาปู
<laughs> แล้วเราก็เอาน้ำจากทะเลมาแหยบ
แย่
มาหาปูลมตามคลิปที่มัดก้าเคยดูใน
แย่ปู
YouTube นี่ไงรูปูเยอะแยะ แต่เราไม่เจอตัวปูเลย เดี๋ยวจะให้ดูเพื่อนๆดู ดูรูปูก่อน มัดก้าเนี่ย บอกวิธีดูสิ ที่ตอนกลางวันหนูเจอมันจะเป็นยังไงนะ
เป็น
เนี่ย
แบบใหญ่ๆ
ใช่ไหมนี่ไงรูมันแล้วเนี่ยคือรูที่มีขุย เขาเอาอะไรอ่ะเขาเรียกขุยเขาเรียกขี้ ขี้ที่เนี่ยดูสิลูก ที่มันเอาขึ้นมาจากรูใช่ไหม แต่ตอนกลางวันเราเห็นตัวมันนะถูกไหม
เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำทะเลมาใส่แล้วเราก็จะขุดดู
ไม่ <laughs> แต่เราลองไปแล้วไม่ไม่ไม่เห็นออกมาเหมือนใน YouTube เลย
ไม่เราต้องเอาน้ำทะเลมาใส่อ้อมตรงนี้แล้วเราก็ขุดขุด
เหรอ
แล้วเราก็จะอาจจะเห็นตัวมันอยู่ในรูก็ได้
โอ้ย ไม่เอาหรอก หยุดแล้ว
แล้วทำไงล่ะ เอ๊ะไปไหนอีก
คนนู้นน่ะ คนมีคนอยู่นู้นนะเขาหาอะไรเลย
เราไม่เห็นเจอปูทำไม พวกคนนู้นแล้วเขาเจออ่ะ
เเราไม่ใช่เจ้าถิ่นเนาะ เราไม่มืออาชีพเขาเป็นมืออาชีพกว่า เราก็เลยหาไม่เจอถ้างั้นหนูบอกลาเพื่อนๆก่อนไว้วันหลังถ้าเจอดูจะถ่ายรูปลงไปอวดโอเคไหม บอกเพื่อนๆว่า
ไม่
ฮะ Bye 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 ไปกับการหาของต่อ ยกมือ bye bye หน่อยเร็ว bye bye
ขอหน่อย เอาไว้ขาย
โอ้ย พี่ พ่อกดวางหรือยังนะ
นี่